เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ บ้านสวนบรรยากาศดี พื้นที่ไร่กว่านะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงถูกต้องครบถ้วนครับ พื้นที่ไร่กว่า ร่มรื่นต้นไม้เยอะครับเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำไร่ทำสวนเกษตรพอเพียง เงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายตัวบ้านสภาพดีครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เป็นสวนมะนาวครับเฟอร์นิเจอร์นี่เจ้าของแถมให้ด้วยนะครับ แถมแอร์ให้2ตัว เตียงนอน2เตียง พัดลมติดผนังอีก4ตัวนะครับ แต่ละห้องสวยสะอาดไม่เก่าไม่โทรมครับ บ้านสภาพดีมาก ห้องน้ำกว้างๆ อยู่บ้านโป่งครับแปลงนี้อยู่บ้านโป่ง นะครับ จังหวัดราชบุรีครับ พื้นที่1ไร่กว่าๆนะครับ1ไร่ ท่านใดสนใจนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ข้อมูลอาจจะน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย สนใจติดต่อเจ้าของได้ ราคาเปิดมาที่2 ล้านกับอีก 50,000 บาทครับ บ้านสวนพื้นที่ไร่กว่า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ